ครับ มาที่หัวข้อแรกก่อนกันแล้วกัน ทำไมเราต้องมาเรียนรู้ ความเปลี่ยนแปลงไปของ concept ในการพัฒนาบุคลากร คือเวลาเราทำงาน HR เนี่ย บางทีเราจะเบื่อเราจะเซ็งมากกับคำว่าเรื่อง concept อะแต่แนะนำว่าท่านทั้งหลายนะครับ ที่ทำงานด้าน HR เนี่ย concept คือหลักการนะครับหลักการที่เราจะนำมาใช้ กับการทำงานของเราเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันต้องแม่นนิดนึงอะมันต้องแม่นอยู่ในใจของเราอะนะครับ เช่น เวลาพัฒนาบุคลากรเนี่ยเราจะต้องคิดว่าเอ้ย เราต้องการเห็นผลเราต้องการเห็นผล มัน ถ้าเราไม่คิดแบบนี้เราอาจจะละเลยมันไง เราอาจจะละเลยมัน ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยการพัฒนาบุคลากรในหลักสูตรใดๆวิธีการใดๆก็แล้วแต่มันต้องเห็นผลเห็นผลมันต้องเป็น result base คุยกันเยอะมากพูดกันเยอะมากเรื่อง result base แต่ว่าจะดูไง result base นะ อันนี้เป็นประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอเราบอกว่ามันจะต้องเป็น result base เนี่ยเราจะต้องไปคิดแล้วว่า แล้วตกลงเนี่ย result ที่มันต้องการที่จะได้จากหลักสูตรฝึกอบรมหนึ่งใดจากการพัฒนาหรือวิธีการเทคนิคในการพัฒนาบุคลากรใดๆมันคืออะไรกันแน่ นะครับเราพูดถึงเรื่อง result อ่ะ แล้ว result มันมองได้สอง มันท่านอาจจะมองได้สองระดับนะ ระดับแรกคือผลที่เกิดขึ้นจากการลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับคือลงมือปฏิบัติอะไรก็เกิดผลแบบนี้ขึ้นทันทีเลย กับระดับที่2คือผลบั้นปลายที่เกิดขึ้นที่เรียกว่า outcome นะครับเราต้องการอะไรกันแน่ยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่น ในงานสรรหาคัดเลือกบุคลากรเนี่ย ผลเบื้องต้นจากการลงมือปฏิบัติคือ เราได้ผู้สมัครงานเข้ามาทำงาน ท่านลองนึกตามดูครับ เราทำการสัมภาษณ์เสร็จเราได้ผู้สมัครงานเข้ามาร่วมงานกับเรา ผลที่เราจะได้ก็คือเรามีผู้สมัครงานนะครับที่ผ่านการพิจารณานะครับแล้วได้รับการว่าจ้างเข้ามาทำงาน แต่ผลเบื้องปลายผลปลายทางของมันเนี่ย ของการสรรหาว่าจ้างบุคลากรคืออะไรครับ ผลปลายทางของมันคืออะไรครับ ลองช่วยกันตอบนะครับจะได้ไม่น่าเบื่อ เปิดไมค์ตอบได้นะครับผลปลายทางจริงๆจากการรับบุคลากรเข้ามาร่วมงานคืออะไรครับ คือ อะไรครับ คือพนักงาน ทำงานได้ ตามเป้าหมายที่กำหนดถูกต้องไหมครับ จริงไหมลองนึกตามดูนะ เรารับพนักงานใหม่เข้ามาทำงานเนี่ย ผลเบื้องต้นเลยก็คือ ก็ เราได้ผู้สมัครงานคนหนึ่งที่ผ่านกระบวนการสรรหาคัดเลือกเข้ามาเป็นพนักงานไงนั่นคือผลเบื้องต้นแต่มีผลเบื้องปลายอีกนะผลเบื้องปลายก็คือคนทำงานแล้วอ่ะ มันจะต้องได้ผลงานตามเป้าที่กำหนด เราเรียกผลเบื้องต้นว่า output ที่เกิดจากกระบวนการในการสรรหาคัดเลือกและผลเบื้องปลายเราเรียกว่า outcome result นี่คือ outcome นะไม่ใช่ output สังเกตไหมครับดังนั้น ถ้าเราคัดชัดเจนเรื่องการดูผลลัพธ์ของงานเนี่ย เราก็จะพยายามนึกให้ได้ถึงระดับของ output นะครับเลยระดับของ output ไป เราจะพยายามนึกให้ได้ถึงระดับ outcome นั่นเลย นะครับว่าผลที่เกิดขึ้นจริงๆมันคืออะไรแต่ถ้าสังเกตดูไหม จะมีหัวหน้างานสักกี่คนในองค์กรของเราอันนี้ไม่ได้แบบดูแคลนใดๆนะครับ อันนี้แค่ตั้งคำถามชวนคุยเฉยๆหัวหน้างานในองค์กรของเราจะมีสักกี่คนที่เวลานึกถึงผลงานลูกน้องอ่ะจากผลงานจากการพัฒนานะ นึกถึงผลงานจากการพัฒนาลูกน้องนะจะนึกถึงระดับ outcome จะมีสักกี่คน คงจะมีผู้บังคับบัญชาบางคนเท่านั้นเองคงจะมีหัวหน้างานบางท่านเท่านั้นเองที่เขาแบบเขาใส่ใจกับลูกน้องมากนะครับ บางคนเนี่ย เมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ย ไปคุยเรื่อง การวางแผนหลักสูตรฝึกอบรมนะครับให้กับ เรียกว่าไป demo หลักสูตรฝึกอบรมอะทางซูมนี่แหละให้กับองค์กรแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีพนักงานเยอะมาก นะครับปัญหาหนึ่งที่ HR เล่าให้ฟัง นะครับที่เป็น training นี้ที่นำมาสู่หลักสูตรที่คุยกันเมื่อวานเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ คือหัวหน้า ส่วนใหญ่ในองค์กรของเขาเนี่ยคิดว่าไม่จำเป็นต้องพัฒนาลูกน้อง โอ้โจทย์ยากแล้วครับ แต่มันก็ไม่ยากเกินกว่าที่จะทำเนาะ หัวหน้าส่วนใหญ่ จากการสำรวจจากการคลุกคลีใกล้ชิดของ HR เนี่ย หัวหน้าส่วนใหญ่ ไม่เห็นว่าการพัฒนาลูกน้องมันเป็นเรื่องจำเป็น เพราะ กินเงินเดือนเหมือนกัน เธอก็ต้องรู้นะว่าเอ้ยเธอจะต้องไปฝึกอบรมเธอจะต้องไปพัฒนาบุคลากรพอถึงเวลา HR เขาแจ้งมาเธอก็อาสาสมัครไป ไม่ต้องรอให้พี่สั่งก็ได้นั่นคือหน้าที่ของเธอกินเงินเดือนเหมือนพี่เธอก็ต้องรู้ เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะครับไม่ได้ว่าผิดนะแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะ คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ท่านจะต้องนั่งคิดอยู่เสมอว่าเอ้ย ถ้าคุณต้องการให้ลูกน้องอ่ะ ทำงานแบบนี้ได้ จกลงจุดอ่อนจุดแข็งความรู้ทักษะความสามารถเขามีที่เขามีมันสอดคล้องกับการที่จะทำให้งานนั้นมันเกิดผลมาหรือยัง นั่นเอง นะครับคือไม่งั้น องค์กรมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะ แล้วเวลาพัฒนาพนักงานในเรื่องใด นะครับจะพัฒนาบุคลากรในเรื่องใดในยุคนี้มันต้องคุยกันว่า องค์กรได้ประโยชน์เขาได้ประโยชน์ มันต้องได้เป็น mutual คือทุกฝ่ายได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน เราจะบอกว่าทำไปเพื่อองค์กรมันจะไม่มีคนอยากเข้า พอเห็นบ้างไหมครับคือเราบอกว่าอ้าวทุกคนต้องไปฝึกอบรมนะทุกคนไปพัฒนาตัวเองนะทำเพื่อองค์กรของเรากันแล้วกันนะครับ ในยุคนี้พูดมันก็น่าฟังอยู่เพราะในยุคที่คนตกงานเยอะ นะครับหางานใหม่ก็ยาก จากสถานการณ์โควิดจากสถานการณ์เศรษฐกิจตกต่ำที่มันลังที่โควิดมันลังการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ย นะครับ คือด้วยความที่มันหางานยากเนี่ย บอกพนักงานว่าทุกคนต้องทำเพื่อองค์กรนะทุกคนต้องช่วยกันดังนั้นก็ไปไม่รอดนะครับ ในช่วงเวลานี้มันพอคุยได้ แต่ในช่วงเวลาปกติคุยแบบนี้พนักงานไม่เก็ตหรอก พนักงานอยากจะได้ยินแต่ว่า ถ้าไปฝึกอบรมเขาถ้าเขาไปเข้าคอร์สนี้แล้วเขาจะได้อะไร เขาจะได้อะไรไม่ได้หมายถึงเขาจะได้เงินอะไรไงแต่มันจะได้อะไรกับประโยชน์ในชีวิตกับการทำงานของเขามันจะทำให้หน้าที่การงานเขาเติบโตมากขึ้นไหมมันจะ support หรือเป็นหลักสูตรที่มันสนับสนุนเส้นทางการเติบโตในสายอาชีพของเขาที่เรียกว่า career path ของเขาหรือไม่ นะครับนั่นคือโจทย์ที่เราต้องคิดถูกต้องไหม ถัดมา พัฒนาหลักสูตรใดอะ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยตกลง skill ที่ต้องการพัฒนาคืออะไรกันแน่ นะครับคนที่เป็นหัวหน้างานอย่างที่อาจารย์บอกไปอาจารย์ไม่ค่อยกังวลกับท่านทั้งหลายที่เป็น HR หรอก นะครับโดยเฉพาะอยู่ในโหมด HRD อาจารย์ไม่ค่อยกังวลหรอกอาจารย์กังวลคนที่เป็นหัวหน้างานมากกว่า นะครับ เขารู้ไหมครับว่า ส่งลูกน้องเข้ามาฝึกอบรมหรือจะสอนงานลูกน้องในเรื่องใดๆเขาต้องการให้ลูกน้องมีทักษะอะไร เกรงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะหยิบ work instruction มาสอนตึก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 แล้วก็บอกว่าไปทำตามนี้ถ้าเกิดทักษะอะไรขึ้นมาไม่รู้แต่เวลาไปประเมิน skill matrix หรือไปประเมิน competency เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย มันจะไปคนละทางนะ ส่วนที่สำคัญมากเลยก็คือ การพัฒนามันต้องมีตัวตั้ง การพัฒนาบุคลากรมันต้องมีตัวตั้ง ตัวตั้งมีอยู่2แบบ นะครับคือตัวตั้งมีอยู่2แบบตัวตั้งตัวแรกคือ competency นะครับ competency คือความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานเดี๋ยวจะคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวตั้งอันที่2คือ skill matrix นะครับซึ่งเชื่อว่าท่านจะคุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับซึ่งเชื่อว่าท่านจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับพอเห็นภาพไหมครับว่า มันต้องมีตัวตั้งก่อนถามว่าทำไมเหรอเพราะ competency มันจะบอกว่าในตำแหน่งงานหนึ่งๆต้องใช้ความรู้ทักษะพฤติกรรมอะไร skill matrix มันจะบอกว่าในตำแหน่งงานหนึ่งๆต้องใช้ทักษะอะไรในการปฏิบัติงาน นะครับทักษะมี2แบบ คือทักษะแบบที่เป็น technical skill แล้วอีกอันหนึ่งคือ people skill นะครับ ดังนั้นมันต้องมีตัวตั้งที่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวจะคุยให้ฟังแบบลึกๆในเรื่องของ competency แล้วก็เรื่องของการประเมินช่องว่างความสามารถนะครับเราจะโฟกัสไปที่ตัว competency นะครับเพราะเชื่อว่าท่านจะคุ้นเคยแต่เดี๋ยวจะบอกต่อไปตอนท้ายว่า ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ใช่ competency ท่านใช้ skill matrix ท่านจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับอย่างไรก็ดี ในลิงก์ของวิดีโอฝึกอบรมที่อาจารย์จะส่งให้นะครับ อาจารย์ จะคอยเพิ่มเนื้อหาบางเรื่องลงไปให้ ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์อาจารย์จะอัดวิดีโอที่เป็นเขาเรียกว่า เป็น complementary chapter ให้ เพื่อให้ท่านได้ฟังแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ นะครับอ่ะ ส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือ บทบาทของคนที่เป็นหัวหน้างาน ในยุคนี้นะ บทบาทของคนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ย ที่ต้องทำสักสองเรื่อง เอาของหัวหน้างานก่อนนะ เรื่องแรกเลยก็คือ ทำการวางแผนพัฒนาลูกน้องเป็นรายบุคคล อิงตาม competency หรือ skill matrix นะครับ ทำการพัฒนาลูกน้องเป็นรายบุคคล เพราะลูกน้องอ่ะ แต่ละคนเนี่ยมันมีความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานที่แตกต่างกันไปบ้าง นะครับบางคนในทักษะ A เป็นจุดอ่อนบางคนในทักษะ A เป็นจุดแข็งเนี่ย นะครับบางคนก้ำกึ่งก้ำกึ่งเป็นทั้งจุดอ่อนและเป็นจุดแข็งนะครับมันเป็นไปได้ที่จะเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ การพัฒนาจึงต้องวางแผนเป็นรายบุคคลไป นะครับและ เมื่อทำการพัฒนาไป มันอาศัยบทบาทของคนทำงานเนี่ยที่จะต้องเป็นพี่เลี้ยง นะครับที่อาจจะต้องเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงมันคือการพูดคุยกันเนาะให้คำแนะนำกันว่าเนี่ยในฐานะที่พี่มีประสบการณ์มาก่อนในกรณีแบบนี้สถานการณ์แบบนี้พี่ใช้วิธีการแบบนี้แต่ถ้าเป็นโค้ชเป็นอีกเรื่องหนึ่ง โค้ชจะเป็นลักษณะการตั้งคำถาม เป็นลักษณะการตั้งคำถามให้ได้คิด นะครับตั้งคำถามให้ได้คิดนะครับให้พนักงานเนี่ยเกิดเรียกว่า insight นะครับคือเกิดมุมมองอ่ะส่วนตัวยกตัวอย่างเช่นว่า เวลาเราโค้ช ให้ เพื่อนของเราคนหนึ่งอ่ะซึ่งน้ำหนักเยอะมากแล้วเขาต้องการลดน้ำหนัก แล้วเราใช้วิธีการโค้ชเนี่ยเราจะไม่บอกเขาว่าคุณต้องกินโน่นกินนี่คุณต้องทำโน่นทำนี่เราจะไม่บอก แต่เราจะชวนเขาคุยว่า มีเป้าหมายของการควบคุมน้ำหนักยังไงหรอ เดือนนี้ตั้งใจว่าจะลดได้สักกี่กิโล จะใช้วิธีการลดยังไงหรอ ไปถ้าไปในฟิตเนสเนี่ยมันโอเคไหมในสถานการณ์แบบนี้ นะครับเราจะชวนคุยจนกระทั่งท้ายที่สุดเขาได้คำตอบบางอย่างขึ้นมาว่าอ๋อเขาจะทำแบบนี้แหละ เขาซื้อลู่วิ่งไฟฟ้ามาวิ่งที่บ้านกันแล้วกันเพราะไปฟิตเนสตอนนี้ไม่สะดวกนะครับแล้วก็ลู่วิ่งไฟฟ้ามันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับคือมันมี shock absorber นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าในแนวทางของการเป็นโค้ชเนี่ยมันจะไม่ได้ไปบอก อย่างมากมันก็แนะว่าลองถ้ามองในมุมนี้เป็นยังไง เขาใช้วิธีเขาเรียกว่าการ questioning หรือการตั้งคำถามมากกว่า แล้วคราวนี้ถามกลับไปว่า ทุกท่านลองนั่งนึกในใจดูนะ หัวหน้างานของเราในองค์กรของเราเนี่ยมีสักกี่คนที่โค้ชลูกน้องเป็น น่าคิดเนาะ มีสักกี่คนที่โค้ชลูกน้องเป็น สมัยก่อนเนี่ยตอนที่แบบ ในหลักสูตร เวลาที่เราส่งหัวหน้าไปเรียนหลักสูตรเรื่องการโค้ชเนาะเราก็ยังไม่ค่อยอินไม่ค่อยลึกกับมันเนาะในเรื่องการโค้ชเนี่ย นะครับ หัวหน้าบางคนเข้าใจแบบนี้ครับ เรียกลูกน้องมาบ่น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 ด่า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 แล้วก็เรียกก็ report มาที่เราว่าเนี่ยโค้ชลูกน้องแล้วนะ คือมันใช่ที่ไหนอะคือการบ่นการด่าด่าด่าการว่าลูกน้องการตำหนิลูกน้องเนี่ยมันไม่ใช่การโค้ชครับ มันเป็นเรื่อง negative feedback นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการ feedback มากกว่านะครับคือการบอกกับลูกน้องว่าคุณทำอะไรมันผิดแล้วคุณจะต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงอาจจะด้วยความที่มันมีผลเสียหายเกิดขึ้นก็จะมีการบ่นกันเล็กน้อยเนี่ยนะครับสังเกตไหมครับว่า บทบาทของคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยมันต้องรู้จักเครื่องมือหรือวิธีการในการพัฒนาลูกน้อง โดยเฉพาะในยุคนี้ ที่มันจะต้อง ใช้เทคโนโลยีมาประกอบอ่ะ มันต้อง work from home มันต้อง keep distancing กันอย่างเงี้ยนะครับมันจะจับไปเข้าห้องฝึกอบรมเข้าห้องฝึกอบรมแบบนี้มันไม่ work อีกต่อไปนะครับดังนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นที่หัวหน้างานก็จะต้องรู้นะว่า ถ้า องค์กรเราทำระบบ e-learning ไว้แล้ว ในระบบ e-learning เนี่ยเขาจะไปติดตามผลอะไรไงบ้างเขาจะไปมอนิเตอร์การฝึกอบรมพัฒนาลูกน้องของเขาอะไรอย่างไรบ้างในระบบนะครับแต่ถ้าเป็นหน้างานไม่มีปัญหาเป็นเรื่อง OJT พอ OJT เสร็จแล้วนะครับเขาจะไปปรับ skill matrix ของพนักงานยังไงดีนะครับนั่นคือเป็นโจทย์ที่เขาจะต้องรู้อะ อย่างที่บอกไปมันไม่ใช่ประเด็นหลักที่ท่านจะต้องรู้ฝ่ายเดียวนะมันเป็นประเด็นหลักที่คนที่เป็นหัวหน้างานจะต้องรู้ด้วย นะครับสังเกตไหมครับว่า ผลการสำรวจตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาและจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังออกมาในทางเดียวกันโดยสมาคมการจัดการงานคนในประเทศไทยหรือว่า PMAT นะครับที่เราอยู่ในวงการ HR เราจะคุ้นเคยกัน คือ เราต้องโฟกัสการพัฒนาบุคลากร นะครับเราต้องโฟกัสการพัฒนาบุคลากรแปลว่าเราจะต้องหาให้ได้ว่าไอ้ทักษะความสามารถพูดง่ายๆคือ competency ที่เป็นทักษะใหม่ๆ ดูนะครับเห็นไหมครับข้อที่1นะครับ ทักษะความสามารถใหม่ๆที่จะช่วยให้ขับเคลื่อนธุรกิจได้ ท่านรู้หรือยังครับ ว่า ปัจจุบันทักษะที่ต้องใช้ตามงานหนึ่งหนึ่งมันครบหรือยัง นะครับและไอ้ทักษะที่มันจะใช้ เป็นทักษะใหม่ๆที่มันจะใช้สำหรับโลกการทำงานในอนาคตมันคืออะไร ยิ่งต้องคิดให้ดีเลยถูกต้องไหมครับ ยิ่งต้องคิดให้ดีเลยเพราะ ถ้าเราจะพัฒนาทักษะใหม่ๆให้เกิดขึ้นมันไม่ได้พัฒนาปุ๊บแล้วมันเกิดวันนี้ไม่ใช่เลย นะครับสมมติว่าเราเล็งไว้แล้วว่าไอ้ทักษะสมมตินะ การคิดเชิงออกแบบ สมมตินะที่เรียกว่า design thinking เนี่ยการคิดเชิงออกแบบ มันจะต้องเป็นหนึ่งในทักษะของคนทำงาน HR ที่จะต้องมีเลยการคิดเชิงออกแบบ นะครับคือต้องคิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับต้องนึกถึงแบบ pain point ที่เกิดขึ้นนะครับหาช่องทางวิธีการใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็มาทดลองทำดู นะครับ fail fast fail cheap นะครับแล้วก็ทำเป็นผลลัพธ์ของงานอะไรบางอย่างออกมา นี่คือ วิธีการทำงานที่คนทำงาน HR ในอีก2ปีจะต้องทำให้ได้ โดยใช้ การพัฒนา Design Thinking หรือทักษะการคิดเชิงออกแบบ เอาละนะ HR เรารู้ว่าจะต้องเป็นประมาณนี้แต่หน่วยงานอื่นๆเขารู้ไหมอะ ฝ่ายขายเขารู้ไหมอะว่าทักษะการขายในอีก2ปีข้างหน้าในอีกปีข้างหน้ามันจะต้องเป็นยังไงบ้าง เพราะถ้ารู้นะ มันจะดีงามมากเลยนะเพราะ เราจะได้เริ่มต้นจากการพัฒนา Future Skill ของน้องๆตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องไปคุยแบบเป็นภาษาวิลิศมาหรามากหรอกครับแบบประมาณว่า คือ up skill re skill อะนะครับเอาเป็นว่า skill สำหรับวันนี้จะต้องใช้อะไร present skill แล้วก็ future skill นะครับที่มันจะต้องใช้สำหรับวันนี้คืออะไร นะครับมันรู้แค่นี้ก็พอแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะได้วางแผนการพัฒนาฟังให้ดีนะครับ เวลาทำ IDP เนี่ย มันควรจะต้อง มีการ ทำการพัฒนาทักษะที่เป็น present skill จำนวนหนึ่ง แล้วก็มี extra IDP สำหรับ future skill อีกจำนวนหนึ่ง ยุคนี้เป็นยุคที่มันจะต้องพัฒนา present skill แล้วก็ future skill เนี่ยนะครับควบคู่กันไปเลย ควบคู่กันไปเลย นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มต้นจากการแบบไประดมสมองไปพูดคุยกับคนที่เป็นหัวหน้างานแผนกต่างๆฝ่ายต่างๆให้แบบเห็นภาพตรงกันก่อนว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมคนสำหรับโลก ในวันหน้าที่จะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจใหม่ ผลการสำรวจเนี่ยชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับ การพัฒนาทักษะและความสามารถใหม่เห็นไหมครับนี่คือ future skill นะครับ ของพนักงานให้ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ แต่สิ่งที่เป็น present skill ณวันนี้ นะครับที่จะต้องพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับคือผลการสำรวจที่2คือความสามารถของผู้นำในองค์กร สังเกตไหมครับความสามารถของผู้นำในองค์กร สำคัญมากเลยนะครับ โจทย์ยากๆทั้งนั้นเลยครับ หัวหน้างานในไลน์ผลิตจะต้องพัฒนายังไงเหรอจึงจะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ พัฒนาหลักสูตรหรือวิธีการแบบไหนหรือจึงจะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ นะครับถ้าต้องการจะให้ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจได้จริงๆนะครับ การพัฒนามันต้องเป็น result based แน่ๆมันต้องเน้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแน่ๆ การพัฒนาแบบ เชิญมา train 3ชั่วโมงเชิญมา train 6ชั่วโมงแล้วคาดว่าผลแบบนั้นจะเกิดขึ้นno way ยากมาก มันต้องเป็นการพัฒนาไป assign งานไปนะครับแล้วก็ติดตามผลไปนะครับแล้วมา feedback กัน train ไป assign งานไปติดตามผลแล้วมา feedback กัน มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันจึงจะเกิดผลนะครับไม่งั้นจะเข้าข่ายแบบเขาเรียกว่าวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ เราจัดหลักสูตรฝึกอบรมพนักงาน6ชั่วโมงแล้วคาดว่าพนักงานเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้างานจะมีความรู้พอที่ไปขับเคลื่อนธุรกิจเนี่ยโหยากนะยกเว้นเรื่องเฉพาะเจาะจงจริงๆสมมติยกตัวอย่างเช่น เรา train ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเนี่ยเทคนิควิธีการประเมินความเสี่ยงแบบเนี้ยโอเคมันยังพอไหวแต่ถ้ามันเป็น soft skill ล่ะ ถ้ามันไม่ใช่ technical skill ถ้ามันเป็น soft skill อะเช่น ภาวะผู้นำเนี่ย ท่านคิดว่า train 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงแล้วมันจะโอเคเหรอครับ มันจะได้แบบนั้นเลยเหรอครับมันไม่ใช่เนาะ ทักษะมันจะเกิดขึ้นจริงๆก็ต่อเมื่อได้เอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติ นะครับเราจดบันทึกไว้ในใจตรงนี้ก่อนนะครับ ทักษะมันจะเกิดขึ้นได้จริงๆก็ต่อเมื่อเราได้เอาสิ่งที่เรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติ นะครับจนกระทั่งมันพ้นระดับของความจำได้ กลายเป็นความคล่องแคล่วความเคยชิน กับการปฏิบัติแบบนั้นมันจึงจะเกิดทักษะขึ้น ทักษะมากหรือน้อยเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับว่าปฏิบัติ บ่อย ถี่แค่ไหนนั่นเองนะครับพอเห็นภาพไหมครับว่าเนี่ย คือส่วนที่เราจะต้องมาโฟกัส งานของการพัฒนาบุคลากรเนี่ย มันจึงเยอะมากแล้วเชื่อมต่อตั้งแต่ต้นทางคือการหาคน นะครับยุคนี้เริ่มมาคุยกันแบบนี้นะครับ คือหาคนที่ใช่ได้ตั้งแต่แรกจะดีมาก หมดยุค ไม่ควรทำ ต้องไม่ทำ แบบว่ารับเข้ามาก่อนก็แล้วกันรับเข้ามาก่อนก็แล้วกัน นะครับถ้าจะเป็นแบบนั้นได้ก็ขอให้เป็นพนักงานในไลน์ผลิต ที่เป็น unlabeled skill ก็แล้วกัน นะครับเพราะมันหายากก็รับเข้ามาก่อนก็แล้วกัน แต่ถ้าเป็นแบบ skill คือคนเช่นพนักงานทำงาน ในสำนักงานในออฟฟิศเงี้ยจัดซื้อบัญชีการเงินเงี้ย HR IT อย่างเงี้ย นะครับโฟกัสของมันควรจะต้องหา the right people เข้ามาจริงๆหาคนที่ใช่เข้ามาจริงๆเลยเพราะอะไรครับเพราะคนที่ใช่อ่ะ มันจะทำให้งบประมาณของการฝึกอบรมไม่บานปลาย ในภาวะที่องค์กรของเราเองเราก็ต้องจำกัดจำเขี่ยการใช้เงิน นะครับ จุดหนึ่งที่ recruit นะครับที่ถือว่าเป็นความท้าทายของงาน recruit มากเลยก็คือทำยังไงทีม recruit จะหา the right people ให้ได้ พอนึกภาพออกไหมครับ เวลาจัดหลักสูตรฝึกอบรมนะครับเวลาที่จะทำ หลักสูตรฝึกอบรมใดๆก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตัวอย่างอันหนึ่งนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพ ครับเราเล่าให้ฟังก่อนกันแล้วกันนะครับ เวลาจัดหลักสูตรฝึกอบรมเช่น จัดหลักสูตรอบรมทักษะการสัมภาษณ์ให้กับคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย นะครับวิทยากรเองกับ HR เองอ่ะเราต้องแบบศึกษามาคุยกันเรื่อง training need กันให้ชัดเจน มาร่วมออกแบบ เราจะปรับปรุงแบบประเมินไหม เราจะกำหนดเกณฑ์ในการประเมินเป็นยังไงไหมเราจะเซตเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับไว้สำหรับการ support ผู้จัดการที่เขาจะมาเข้ารับการฝึกอบรมหัวหน้างานที่จะมาร่วมฝึกอบรมในหลักสูตรเทคนิคการสัมภาษณ์ไหม มันไม่ใช่ว่าอาจารย์มีอะไรก็สอนอาจารย์อยากสอนก็เอาตามสบายเลยเราเชื่อมั่นความเชี่ยวชาญของอาจารย์อยู่แล้วแต่ว่า ท้ายที่สุด พอเรียนไปอาจารย์สอนแบบฟอร์มประเมินผลสัมภาษณ์แบบนี้ แต่ท้ายที่สุดกลับไปประเมินในแบบเดิมเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดประโยชน์อะไรล่ะ ลองนึกดูนะ เรามีความจำเป็นที่เรารู้แล้วว่าเราต้องหาคนที่เป็น the right fit ตั้งแต่แรก เป็นคนที่ใช่ตั้งแต่แรก นะครับแต่ว่า เราก็ อยากจะให้หัวหน้างานเนี่ยเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการสัมภาษณ์ นะครับ เราก็เชิญวิทยากรมาจัดหลักสูตรอบรมแต่อาจารย์อยากสอนอะไรอาจารย์ก็สอนเลยไม่ว่ากันแบบฟอร์มของอาจารย์จะเป็นแบบไหนก็เอาตามนั้น พอเรียนรู้ตามแบบฟอร์มของอาจารย์เรียนรู้ตามเทคนิควิธีของอาจารย์แต่ปรากฏว่า พอไปประเมินไปเจอแบบฟอร์มอีกแบบหนึ่งที่ HR ทำไว้ น้อยคนมากเลยนะครับ ที่จะสามารถ apply สิ่งที่ได้เรียนรู้จากคลาสของอาจารย์ไปสู่การปฏิบัติแบบนี้ได้แต่ถ้าเอาใหม่ จำได้ไหมครับ เวลาพัฒนาบุคลากรเนี่ย result เนี่ยจะต้องชัด นะครับดังนั้นคุยกับวิทยากรเลยครับท่านจะต้องจ่ายกับวิทยากรแพงขึ้นมาสักหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่มันได้มันโอเคอะ why not why not ที่จะไม่ทำถูกต้องไหมครับ คืนนี้ขอถอดหมวกคนเป็นคนการเป็นวิทยากรออกก่อนนะแต่เอาให้ชัดนะ คือวิทยากรเขามีความรู้ บางคนอย่างวิทยากรอย่างอาจารย์ชัชวาลเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองในการปฏิบัติอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนกว่าคนที่เป็นวิทยากรอย่างเดียวอะนะครับไม่เคยเป็นที่ปรึกษามันจะมองไม่เห็นภาพหรอกเขาจะต้องเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับนี่ยกตัวอย่างนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ทำไมไม่ออกแบบ เป็นโปรแกรมการพัฒนาไปเลยล่ะ ใช้เวลาเยอะหน่อยใช้งบประมาณขึ้นเยอะหน่อยก็ไปต่อรองกับวิทยากรเอา นะครับเนี่ยนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่สังเกตเห็นไหมครับว่า ในเป้าหมายขององค์กรที่เราต้องรับคนที่ใช่เข้ามาแต่แรกเนี่ยเรามีบทบาทตั้งแต่แรกแล้ว หมายถึงเราอ่ะ HR เรามีบทบาทตั้งแต่แรกนะครับ เราได้ไปสนับสนุน ทีม Recruit ที่อยู่ในฝ่ายเดียวกับเราหรือยัง ว่า คุณต้องการพัฒนาเรื่องอะไรบ้างอะ ที่ทำให้คุณหาเป็น the right fit หาคนทำงานที่ใช่เข้ามาได้ตั้งแต่แรกคุณจะต้องใช้พัฒนาคุณจะต้องมีเรื่องอะไรบ้างอ๋อเป็นเรื่องที่หัวหน้า ถ้าคิดแบบนี้มันไม่ผิดนะครับแต่มันไม่พอ มันไม่ผิดหรอกแต่มันไม่พอ นะครับโจทย์ของการทำงานของ HR ในวันนี้มันต้องทำงานเชิงรุกมากเลยอ่ะต้องหมั่นถามอ่ะ ต้องหมั่นเข้าไปติดตามอ่ะต้องหมั่นเข้าไปมอนิเตอร์นะครับเฮ้ยเราไม่แทรกแซงงานของคนอื่นเขาอ่ะโอ้โหไม่แทรกแซง มันจะเกิดไหมอ่ะ อย่างมากท่านฟังให้ดีนะครับ อย่างมากเรามีผู้จัดการที่โหลยถ้วยอยู่คนหนึ่งในองค์กรของเราเนี่ย นะครับไม่ดูแลลูกน้องไม่สอนงานลูกน้องไม่แรงนั้น อย่างมากมันก็ลาออกครับ แต่ความบอบช้ำมันเกิดขึ้นกับองค์กรของเรานึกออกไหม ลูกน้องที่อยู่กับหัวหน้าแบบไม่หือไม่อือ บางทีมองหัวหน้าเป็นอากาศเลย ท่านคิดว่าบรรยากาศในการทำงานมันจะมาคุมาคุไหม แล้วองค์หน่วยงานอื่นๆที่เห็นบรรยากาศมาคุมาคุ ในหน่วยงานเนี้ยท่านคิดว่ามันจะรู้สึกไงมันจะรู้สึกกระปี้กระเป๋าหรือมันจะห่อเหี่ยวดีฉันจะได้มีแบบเรื่องเอามานินทามันจะคิดแบบนี้ไหมไม่หรอกครับ มันก็จะคิดว่าเอ้ย ทำไมมันเป็นไปได้แบบนี้ แล้วทำไม HR ไม่ดูแล ในเมื่อ HR จะต้อง บริหารจัดการพนักงานในภาพรวมทั้งหมดอยู่แล้ว เนี่ยครับคือโจทย์